สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเก็บแก้วมังกรข้างในสีแดงกันนะคะ เราจะเก็บไปขายพรุ่งนี้ค่ะ ขายตลาดนัด ตัดตรงขั้วนตรงนี้เลยนะคะ เต็มเลยค่ะ ดกมากเลย ลูกใหญ่ๆโตๆสีสวยมากเลยนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นข้างในสีแดงนะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะแดงเต็มสวนเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นข้างในสีแดง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในสีขาวกันนะคะ แต่ตัดสีแดงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตัดสีขาว